ถามเทพพิทักษ์นะคะเออสมมติว่าเนี่ยพี่พชร์นั่งอยู่ตรงเนี้ยค่ะ เทพพิทักษ์มีอะไรอยากจะบอกเขาไหม อยากพูดอะไรระบายความรู้สึกในใจไหม
ก็มีมีครับ ก็สิ่งที่ผมที่ผมเคยทำมาในที่เป็นอะไรไม่ดีไม่ดี
อืม
เหมือนเรื่องการการกินเหล้าการมาทำมาเอ๊ะเขาเรียกนะ การทำงานมาสายขาดงานหลบหนีอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ก็ผมก็ต้องขอโทษขอโทษด้วยนะครับ สิ่งที่ผม
อะไรก็ได้ทำตัวดี
สิ่งที่ผมทำสิ่งที่ทำ
ไม่ได้เธอต้องลงไปกราบพี่พชร์ให้ดูเป็นผู้ใหญ่ไม่เอาไม่เอาพี่พชร์ดูเป็น
ๆว่าอาจารย์ไม่เป็นไร
อ่า
ผู้ใหญ่ไม่
ผมเล่าลงเอง
เอ้ยไม่ใช่
เอาพี่พชร์นะขึ้นมานั่งตายแล้วฉันไม่เคยเจออะไรอ่ะ พี่พชร์ไม่เอาเสียผู้ใหญ่หมดขึ้นมานั่งให้น้องเขากราบ
เอาไม่ใช่ เออ
ไม่เป็นไรอาจารย์
เออเป็นตัวเป็น
ครับ
เราให้โอกาสน้องครับ
ตัวอย่างที่ดีเป็นเป็นตัวอย่างที่ดีกราบกราบพี่พชร์ซะลูก
ครับ ก็ ได้ผมได้มีโอกาสครั้งนี้ก็มาก็ได้ไม่ไม่ว่าจะพามาหาพี่พชร์ไม่มีโอกาสเลยได้ทำงานนะครับ
จ้า
ก็ขอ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 โทษพี่พชร์ด้วยนะครับสิ่งที่เป็นอะไรไม่ดีไม่ดีนะครับ
อ๋อครับ
ตอนนี้ผมกลับมาแล้ว ผมจะไม่ทำตัวอย่างนั้นเหมือนเดิมนะครับ
ฮะเราก็ต้องดูตัวเองด้วยนะอาจารย์เพราะว่า
ครับผม ครับผม
ชีวิตมันเป็นของเราเราก็ต้องใช้ให้มันมีค่าให้มากที่สุด
อืม
ครับ